นี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะในการที่หากใครที่อยากจะเดินบนเส้นทางของหมอดูหรือนักพยากรณ์ศาสตร์ไพ่นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเล่าแบบหมดเปลือกเลยนะ กว่าที่แม่หมอจะมาในเส้นทางนี้ จริงๆแม่หมอก็ไม่ได้ โชคโชนในวงการของศาสตร์ไพ่มาเป็นระยะเวลายาวนาน บางคนโอ้กว่าจะแบบว่ากว่าจะดังกว่าจะปังกันเป็นสิบยี่สิบปีใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ยุคสมัยใหม่มันเปลี่ยนไป ยุคเทคโนโลยีมันเข้ามา มันก็เลยทำให้เราได้ข้อมูลทั้งดีและไม่ดีก็ขึ้นอยู่ที่เรากรองเนาะว่าเราจะกรองเอาข้อมูลแบบไหนที่เป็นตัวเรามากที่สุด และนี่ก็คือเป็นเส้นทางที่แม่หมอได้เข้ามาโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจอะถ้าพูดถึงเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยค่ะแม่หมอจะให้คุณได้เห็นว่าถ้าเกิดใครที่กำลังแบบนึกถึงเส้นทางของการว่าเออถ้าตอนนี้แบบ เห็นหมอดูเยอะเนาะมันก็เป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นอาชีพหนึ่งอาชีพเสริมได้ หรือบางคนที่อายุเยอะแล้วหลังวัยเกษียณก็อาจจะเป็นอาชีพของคุณในวัยเกษียณของคุณได้ ซึ่งมันเป็นอาชีพที่เรียกว่าฮีลใจคนอะนะคะ แล้วก็ยิ่งคนที่มีประสบการณ์ผ่านโลกผ่าน เผชิญกับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโลก แบบเยอะแยะไปหมดเลยเนาะว่าเราจะต้องเจออะไรแล้วเราก็ได้ถ่ายทอดกับประสบการณ์ที่เรามีพร้อมกับศาสตร์ไพ่ที่เขามีความหมายให้เนี่ยค่ะ ซึ่งวันนี้แม่หมอกำลังจะมาให้คุณเห็นนะคะ ว่ากว่าแม่หมอจะก้าวเข้ามาเนี่ยแม่หมอเชื่อได้เลยว่าแต่ละคนต้องมีไพ่ใบแรกไพ่ใบแรกของคุณคืออะไรคะวันนี้เราจะมาคุยในสไตล์ของคุณที่เป็นแม่หมอพ่อหมอด้วยกันเนาะก็อาจจะเอามาแบ่งปันแล้วกันนะคะ วันนี้คลิปน่าจะยาวถ้าเกิดใครสนใจที่จะฟังก็ลองฟังเป็นวิทยาทาน หรือลองฟังเป็นไกด์แนวทางที่หมอจะบอกคุณในแต่ละ step ที่แม่หมอทำแล้วกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแม่หมอก็ ไม่ได้แบบเป็นนักพยากรณ์ที่แบบโอ้โหอะไรอะแบบยาวนานนะคะ เรียกว่าเรา ผ่านช่วงเวลาของการเรียนรู้ศึกษากับไพ่เนี่ย ถ้าพูดถึงปีนี้ปีสองห้าหกแปดเนี่ยแม่หมอคิดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วแหละนะที่แม่หมอเข้ามาศึกษา แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ แล้วก็ เลขเจ็ดตัวเก้าฐานด้วยนะคะ แต่ว่าที่แม่หมอรู้สึกสัมผัสได้ก็คือเป็นไพ่นี่แหละค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนะการเรียนรู้ศาสตร์ของการดูดวงหรือการเป็นนักโหรเนี่ยบางคนนะอาจจะแบบเรียนเยอะเนาะแต่ว่ายังเขาเรียกจับทิศจับทางบางคนอาจจะจับทิศจับทางไม่ได้หรอกแต่บางคนอาจจะ เริ่มจะรู้เส้นทางแล้วแหละว่าเราชอบอะไร บางคนเรียนมาเยอะมากนะคะ เรียนเป็นสิบยี่สิบหลายศาสตร์เลย แต่มาเอาดีอยู่แค่หนึ่งถึงสองศาสตร์เนี่ยแหละค่ะเนี่ยก็เหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะแม่หมอก็มาเอาดีทางด้านศาสตร์ไพ่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนสะท้อนตัวตนเราอะนะอ่ะวันนี้แม่หมอก็จะให้คุณเห็นนะคะว่าไพ่ใบแรกนะคะ เชื่อได้เลยว่าคนที่อยู่ในสายของแม่หมอพ่อหมอเนี่ยคุณจะต้องมีไพ่ใบแรก และนี่ก็คือไพ่ชุดใบแรกของแม่หมอนะนี่คือเป็นชุดของไพ่รามาธิเบศนะคะ ถ้าเกิดใครที่ search ใน YouTube แบบแม่หมอเชื่อได้เลยนะ คุณจะเห็นชื่อของแม่หมอขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนของแม่หมอนะ ที่แม่หมอได้เจอศาสตร์นี้นะคะ จริงๆแล้วศาสตร์เนี้ยน้อยคนนะที่จะเอามาทำนาย เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่า ดูเล่มสินะ เล่มก็ไม่ได้ดูขลังอะไรนะ แล้วก็สำคัญไพ่เนี่ย มีแค่ยี่สิบเอ็ดใบอะ เนี่ย มียี่สิบเอ็ดใบนะคะ หลักๆนะคะ ก็จะมีไพ่ไพ่หลักเนี่ยเขาเรียกว่า ไพ่หลักจะเป็นไพ่ทั้งหมด สิบสองใบนะคะ สิบสองใบก็จะเป็นแนวภาพนะคะ จะเป็นแนวรูปภาพ แนวคนอย่างเงี้ย แต่อีกเก้าใบเนี่ยก็จะเป็นของหินนะคะ บางคนอาจจะมองว่าอย่างเนี้ยหินสามตา อุ้ยจะทายยังไงทายไม่ออก แต่แม่หมอทายออกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงทายออก มันก็เลยกลายเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยศาสตร์เนี้ยมันเป็นศาสตร์ที่แปลก แล้วก็แปลกด้วยที่ว่าเราเป็นคนแปลกไง เราเป็นคนแปลกแปลกที่แบบว่าไม่ค่อยชอบอะไรไม่ค่อยชอบทำอะไรเหมือนใครอ่ะนะเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกตัวเองเหมือนกันนะ เราไม่ค่อยชอบทำอะไรเหมือนใครนะคะ เราชอบทำอะไรที่มันแบบ คนไม่ค่อยอยากทำแล้วเราอยากจะศึกษา อาจจะเป็นคนชอบอะไรที่แบบยากๆอ่ะแล้วอยากจะเรียนรู้มันนะคะ จริงๆภาษาเนี้ยมันไม่ยากนะ เพียงแต่ว่า เขาเรียกว่า มันเขาเรียกศาสตร์เนี้ยอาจจะมองในแง่ของการว่า เราอาจจะมองอารมณ์ภาพไม่ออก ถ้าเปรียบเทียบกับยิปซีอย่างเงี้ยบางคนจะเห็นภาพก็จะเห็นอารมณ์ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เราทำนายได้ง่ายขึ้น แต่ไพ่รามาธิเบศเนี่ยจะค่อนข้างทำนายยาก บางคนก็อาจจะไม่ทายเลยนะคะ เนี่ยแหละแม่หมอเริ่มจุดเปลี่ยนมาจากไพ่รามาธิเบศศึกษามาว่าไพ่ใบนี้เป็นศาสตร์แห่งจิตวิญญาณนะคะ เป็นศาสตร์ที่จะดึงความรู้สึกนึกคิดของคนนะคะ คำพูดการกระทำ มันก็เลยทำให้กลายเป็นศาสตร์เนี้ยเข้าไป ทะลุทะลวงภายในจิตใจของคน ทำให้แม่หมอสามารถอ่านใจคนได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นชอบนะคะ นี่ก็คือเป็นไพ่ชุดแรกนะคะ แล้วบางคนก็จะ เรียนรู้ในไพ่ชุดแรกใช่ไหม บางครั้ง เวลาที่เราเรียนรู้ไพ่ชุดแรกเนี่ย อาจจะยังไม่เต็มร้อย มันอาจจะมีความรู้สึกว่าติด ส่วนแม่หมอเนี่ยจะติดเรื่องอะไร ติดเรื่องว่าทำไมไพ่มันน้อยจัง มีอาการแบบว่าอยากจะอยากจะมี คำตอบอะไรบางอย่างที่มากกว่านี้นะคะ อย่างเช่นนี่คือไพ่เทวะแห่งความเมตตา ก็เป็นเกี่ยวกับถ้าในของหนังสือเล่มของรามาธิเบศเลยเนี่ย เขาจะเป็นในแง่ของ เขียนว่า นี่คือ ไพ่เทวะแห่งความเมตตา องค์เทวะในพุทธศาสนามหายาน นับว่าเป็นเทวะใน เชิงแห่งโพธิสัตว์ที่ชอบช่วยเหลือมนุษย์ และมีความเมตตาอย่างสูงก็คือเรียกว่าใครเปิดไพ่ใบนี้มาก็เรียกว่าจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่นะคะ ในคลิปนี้ถ้าเกิดใครที่มีจิตวิญญาณเดียวกันในการที่คุณเข้ามาบนเส้นทางของการทำนายไพ่ ของศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกมันตรงจริตกับคุณนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะเข้ามาเป็นหมอดูเนี่ย มันมีเรื่องที่มาที่ไปยังไง บางคนอาจจะมีที่มาที่ไปแตกต่างกันนะคะ แต่แม่หมอเนี่ยก็คือมีที่มาที่ไปของการที่ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราอะนะ มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเรา เราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากจะหาอะไรบางอย่างที่มาทำให้เรารู้ว่าช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราเนี่ยทำไมมันมีเรื่องราวนะคะ แม่หมอก็เลยมาสัมผัสกับไพ่รามาธิเบศนะ เนี่ยคือไพ่ชุดแรกที่แม่หมอได้เริ่มต้นนะ บางคนจะเริ่มต้นที่ไพ่ยิปซีใช่ไหมคะ แต่แม่หมอเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบจำอะ เขาเรียกเป็นคนความจำสั้นหรือว่า <laughs> เป็นคนความจำสั้นไง แล้วก็ไม่ชอบทำจำอะไรแบบนานๆยาวๆอะ มันรู้สึกว่ามันจำไม่ได้อะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าไพ่ยิปซีทำไมมันยากจัง มีตั้งเจ็ดสิบแปดใบ แล้วก็ทำนายไม่ได้ เปิดไพ่มาก็ไม่เห็น แต่บังเอิญ แม่หมอก็มาได้ไพ่ชุดนี้ค่ะนะ ก็เป็นไพ่รามาธิเบศ เผลอๆยิ่งจะยากกว่าด้วยนะคะ จะให้ดูนะ ไพ่รามาธิเบศหลักๆเนี่ย ก็จะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ใบ สิบสอง ใบหลักแรกก็จะเป็นรูปลักษณะของรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพคน รูปภาพของพระราชวังโปราลา ธงมนตานะคะ แล้วก็ อีกเก้าใบก็จะเป็นหินนะคะ หินก็จะมีตั้งแต่หนึ่งตาจนถึงหินเก้าตานะคะ เนี่ยแหละ เป็นจุดแรกที่ทำให้หมอเปลี่ยน แล้วก็เริ่มศึกษาแบบจริงจังในการถอดรหัสไพ่ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นจิตวิญญาณนะคะ เขาเรียกเป็นศาสตร์แห่งจิตวิญญาณ ถ้าเกิดใครที่เคยได้ เห็นในช่อง YouTube นะ บางคนก็จะมารีวิวกับไพ่รามาธิเบศแต่น้อยคนนะ แต่ถ้าเกิดคุณ search ไปคำว่าไพ่รามาธิเบศคุณจะเห็นแม่หมอเลยแหละ จะชื่อแม่หมอโจลี่นะคะ ก็จะเห็นในแง่แง่ของการที่ไม่ใช่แค่รีวิวเปิดไพ่ แล้วก็มาดูเป็นเป็นแบบ pick a pick a card นะคะ แต่แม่หมอจะไลฟ์สดด้วยนะคะ เพราะว่าแม่หมอศึกษาในเล่มนี้ไงว่าเออเล่มนี้เขาก็บอกแบบว่าสั้นๆเนอะอย่างเช่นไพ่หินทิเบตหกตาคำพยากรณ์หมายถึงหากคุณไม่รักษาตัวทำให้ง่าย แก่การเจ็บป่วยแน่นอนนะคะทำให้ง่ายแก่การเจ็บป่วยแน่นอน ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดใครได้ไพ่หินทิเบตหกตานะคะ หินทิเบตหกตานี่เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้แม่หมอให้ดูนะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปแบบว่าเรียวๆสดๆนะหินทิเบตหกตาก็ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะของเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะนะ อันนี้เจ็ดตาห้าตานี่เห็นไหม ดูป่วยไหมดูอาการเหมือนป่วยไหมคะถ้าเกิดคนสัมผัสถึงอะเขาก็จะมองว่าเออดูแบบหินมันดูแบบดูเหมือนจะป่วยอาการป่วยอะค่ะนี่ก็คือหินทิเบตหกตา แล้วแม่หมอก็ศึกษากันในเล่มนี้ค่ะ จนทำให้เรารู้สึกชอบ keyword ไงชอบ keyword ว่าไพ่รามาธิเบตเนี่ยเป็นไพ่ที่เปิดแล้วเห็นผลในเจ็ดวัน เออเนี่ยเขาเรียกยังกับใช้ครีมนะเปิดเห็นผลในเจ็ดวัน ก็เลยรู้สึกหูว้าวมากเลยอะคำทำนายนี่เจ็ดวันนี่จะได้รับคำทำนายแบบที่เราเปิดเลยหรือเปล่านะคะนะเราก็เลยศึกษามาว่าอ๋อจริงแล้วการที่เราเข้ามาศึกษาในไพ่รามาธิเบศเนี่ยมันเป็นศาสตร์แห่งจิตวิญญาณนะคะ เป็นศาสตร์ที่เรียกว่า เขาจะดึงพลังงานของ ความรู้สึกนะความรู้สึกจิตวิญญาณที่เราสะท้อนมาจากไพ่นะคะนะแม่หมอก็เลยเหมือนกับว่าชอบนะคะแม่หมอก็เลยชอบ คราวนี้พอชอบนะคะก็กลายเป็นเริ่มทำนายนะคะเริ่มเอามาทำนายนะคะเริ่มมาทำนายอ่ะดูสิเดี๋ยวแม่หมอจะลองขอเปิดนะคะ เวลาที่เราจะได้ไพ่รามาธิเบศในหนังสือเขาก็จะบอกว่าให้เราตั้งสมาธิแล้วก็สวดคำว่าโอมมณีปัดเมหุมโอมมณีปัดเมหุมโอมมณีปัดเมหุมสามครั้งนะคะแล้วก็สับไพ่สิบครั้งนะคะแล้วเราก็เปิดอ่ะดูซิว่าใครที่เข้ามาในคลิปนี้คุณมีจิตวิญญาณในด้านใดโอ้โหไพ่หินทิเบตสามตาคุณเป็นคนใจนักสู้อะนะคะคุณเป็นคนที่เรียกว่า เก่งแล้วก็เป็นคนที่กล้า ขยัน ทำอะไรก็ทำจริงจังแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า ทำอะไรแล้วฟ้าดินเทวดา จะเห็นคุณนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ถ้าเปรียบเสมือนกับใน ในเล่มอะค่ะ ในเล่มเขาจะมีเขียนนะคะอันที่เมื่อกี้แม่หมอทำนายคือแม่หมอ ใช้ ศาสตร์อื่นเข้ามาผสมมันก็เลยทำให้กลมกล่อมนะคะนี่แต่แต่ถ้าเกิดเป็นในแง่ของหนังสือเขาจะเขียนว่าไพ่หินทิเบตสามตาเปรียบเสมือนสื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามคือฟ้าดินเทวดานะคะกำลังมองการกระทำของคุณอยู่ และปรารถนาที่จะช่วยเหลืออยู่ห่างๆบางครั้งอาจจะมาไม่ทันใจแต่มาทันเวลาแน่นอนนะคะนี่คือเป็นอะไรก็เหมือนที่แม่หมอบอกค่ะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนว่าถ้าคุณทำอะไรแล้วมันก็จะได้ส่งผลในเรื่องนั้น ไม่ว่าจะทำอะไรใครไม่เห็นแม่หมอกำลังบอกนะเหมือนคนปิดทองหลังพระ ทำดีก็แล้ว ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยมีใครเห็นความดีของเราแต่พระ พระที่อยู่ในใจเราหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในใจเราเขาเห็นการกระทำของเรานี่ก็คือเป็นไพ่สะท้อนของหินทิเบตสามตานะคะนะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่แม่หมอเห็นนะว่าเออศาสตร์นี้มันแปลกดีเนาะคือเรียกว่าอ่านอ่านหินแต่ละตาหมายถึงอะไรจนทำให้แม่หมอรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่จะดึงดูดในเรื่องเกี่ยวกับการ สะท้อนจิตวิญญาณของเรานะคะและแม่หมอก็ใช้ ศาสตร์เนี้ยมาเป็นเวลาสองปีนะที่ทำให้ค้นพบ กับตัวตนที่แท้จริงว่าเราเป็นคนชอบในแง่ของการเรียนรู้พัฒนาจิตคนนะคะไพ่ใบนี้เหมาะมากเลยนะเกิดใครชอบเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาจิตวิญญาณจิตใจคนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยแม่หมอแนะนำเลยนะไพ่รามาธิเบศนะคะคุณศึกษาแล้วก็ดูไพ่ แล้วก็พยายามแบบเชื่อมต่อนะคะแล้วคุณจะเห็นนะคะคุณจะเห็นเลยว่า เหมือนกับไพ่พูดกับเราอะเออคุณเปิดมาปุ๊บเหมือนมีไพ่เขาเขานั่งอยู่ข้างเราเหมือนมีเป็นคนอะ <laughs> เหมือนเป็นคนพูดกันนะคะเหมือนเช่นวันนี้นะคะหมอกำลังบอกว่าแม่หมอกำลังพูดถึงสัตว์ไพ่รามาธิเบศ ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงอะไรเห็นไหมหินทิเบตห้าตาคืออะไรห้าคือปัญญานะคะในเล่มก็จะเป็นเปรียบเสมือนกับ เกี่ยวกับสติปัญญานะคะการใช้สติปัญญาการใช้ความรู้เห็นไหมเนี่ยแม่หมอพูดไม่ทันไรก็ขึ้นเห็นไหมมันก็คือเป็นการเชื่อมต่อเนี่ยแม่หมอถึงชอบไงกับไพ่รามาธิเบศ เรียกว่าเป็นสื่อสัมผัสถึงการพูดคุยกันนี่ก็คือเป็นจุดประกายนะคะในการที่ว่าทำไมถึงทำไพ่ชุดนี้ไพ่ชุดนี้ก็คือหนังสือเล่มที่คุณเห็นเนี่ยแหละค่ะไพ่มนตราพญาผึ้งก็คือเป็น ไพ่ที่แม่หมอทำเองนะคะแต่จริงๆอ่ะก่อนที่จะมาทำเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่แปลกอยู่เหมือนกันนะเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์ก็เรียกว่าถ้าเกิดใครได้ เข้ามาศึกษาในการเรียนคอร์สของแม่หมอเนี่ยแม่หมอจะมีเขียนในชุดไพ่ว่าต้นกำเนิดของแม่หมอเกิดมาจากอะไรนะคะแล้วไพ่ใบนี้อยู่ดีๆมามา มาให้แม่หมอได้ทำไพ่นี้ได้อย่างไรนะคะก็คือเหมือนกับว่าจริงๆเราไม่ได้แบบคิดอยากจะทำไพ่หรอกแต่บังเอิญมีพี่ท่านหนึ่งนะคะนิกเนมปากกาก็จะชื่อพี่โอนะคะก็คืออาจารย์โอวิษณุนะคะก็คือเรียกว่าเราก็มาคุยในแง่ของการ ปล่อยผลงานสร้างผลงานนะคะในการที่แบบเอออยากจะทำไพ่ชุดนี้ขึ้นมานะคะแต่จริงๆไพ่ชุดนี้ไม่ได้ทำเพื่อแม่หมอนะจริงๆเขาอยากจะทำให้น้องอีกคนหนึ่งนะคะแต่บังเอิญเขาเรียกว่าโลกโลกมันไม่ได้เหวี่ยงมาเจอกันไง โลกมันเหมือนกับว่าเป็นแรงผลักออกอะนะคะถ้าอะไรที่ไม่ใช่มันจะโดนผลักออกก็เลยกลายเป็นไพ่ชุดนี้ไม่ได้ทำนะคะจนมาเจอกับแม่หมอเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยเห็นว่าพญาผึ้งเนี่ยเปรียบเสมือนกับแม่หมอเป็นคนขยันนะคะเป็นคนจริงจังนะคะก็เลยมาให้แม่หมอได้ทำไพ่นะคะตอนแรกไม่ได้เป็นไพ่แบบนี้นะ ก็คือเป็นแบบเหมือนวาดอะ คือเป็นแบบมีคนเขาออกแบบ ภาพมาให้นะคะเป็นภาพแบบกระดาษร้อยปอนด์เนี่ยนะคะแล้วก็แม่หมอก็มาทำดีไซน์กราฟิกเองนะคะนี่คือเป็นดีไซน์กราฟิกที่แม่หมอทำเนี่ยแหละค่ะก็เลยกลายเป็นจุดประกายที่ทำให้เกิดไพ่ชุดนี้แล้วไพ่ชุดนี้แม่หมอก็สะท้อนให้เห็นว่าบางคนมองว่าไพ่ยิปซีมันมีเจ็ดสิบแปดใบ แล้วแต่ละใบก็จะมีความหมาย บางคนก็จะบอกว่าพอดูไพ่ยิปซีแล้วอ่ะเหมือนกับว่ามันไม่อิ่มนะคะเหมือนไม่อิ่มเป็นอะไรที่แบบ fix ความหมายแต่แม่หมอกำลังจะสะท้อนให้เห็นนะคะว่าไพ่ทุกศาสตร์มีความหมายทุกใบแน่นอนแต่คุณจะแตะเข้าไปลึกแค่ไหนเท่านั้นเองลึกยังไงก็คือ ลึกแบบลึกซึ้งอะนะคะ เป็นความลึกซึ้งของการตีโจทย์ของไพ่ และเป็นความลึกซึ้งของการที่เราตั้งคำถามสะท้อนตัวตนหรือสะท้อนชีวิตให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดใครดูกับไพ่ยิปซี ถ้าไพ่ยิปซีของเด็กถือถ้วย ก็เปรียบเสมือนกับว่าการรับรู้สัมผัส ถึงการเฝ้ารอใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กเขากำลังจ้องมองอยู่ที่ถ้วยใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปลาเหมือนกำลังจะโผล่โผล่โผล่อารมณ์ของไพ่ยิปซีเนี่ยบางคนก็จะเป็นเปรียบเสมือนกับลักษณะของการเฝ้ารอ ว่าเอ๊ะมันจะเห็นไหมนะเมื่อไหร่มันจะโผล่ขึ้นมานะ สิ่งที่เรากำลังคิดสิ่งที่เราจะฝันสิ่งที่เราสร้างสรรค์มันจะเกิดขึ้นจริงไหมนะคะเนี่ยแหละค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็น keyword ที่คุณอาจจะเคยได้ยินนะคะได้ยินได้ได้สัมผัสหรืออาจจะเป็นคำพูดคล้ายๆกันแบบนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของแต่ละคนที่จะถ่ายทอดออกมา